การถอดพรมหลังคานะครับสำหรับ ดีแม็ค เก่า เชฟเก่า เชฟตาหวาน นะครับ อันนี้ของผมเป็นตัวแคปนะสี่ประตูก็จะคล้ายๆกันนะครับ ต้องถอดตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ ที่หุ้มช่วงหลังตรงนี้ นะครับ ซึ่งผมก็รื้อไปเยอะแล้วแหละนะครับ อ่าสองชิ้นซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถอดอ่าตะขอถอดไฟเก๋งถอดไอ้ตรงจุกมือโหน ถอดมือโหน นะครับ แล้วก็ถอดที่บังแดด ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาผมออกได้แล้วนะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับเนี่ย ครับ แต่ว่าเราน่าจะต้องถอด belt ก่อน นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวปรับระดับ belt นะ ก็ น่าจะเป็น กิ๊บ ดึงดึงออกมาได้เลย นี่จะเป็นอย่างนี้ ครับ แล้วก็อันนี้เป็น ฝาครอบนะ ตรงนี้มันจะมีน็อต ตัวฝาครอบ belt ตัวนี้ มันจะมีกิ๊บอยู่ด้านหลัง ทีแรกผมงัดยังไงก็งัดไม่ออก นะครับ กิ๊บมัน มันมี สลักอยู่ด้านหลัง นะครับ เพื่อนๆจะต้องเอ่อเอาไขควงวัดไฟก็ได้ นะครับ ปกติมันจะมันจะครอบอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อืมครับ เพื่อนๆจะต้องเอาไขไขควงวัดไฟอะแทงแล้วก็งัดด้านหลังอ่า มันจะมี เนี่ยริมอยู่หน่อยๆสองซีกเลยเป็นตะขอ นะครับ ซึ่งมันอันใหญ่เราดึงยังไงก็ดึงไม่ออก ต้องเอาไขควงวัดไฟนะครับ แทงแล้วก็งัดด้านหลังนะครับสองซีกแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ อืม แล้วเราก็ทำการถอดเบลต์นะ อ่า ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะ ก็จะ หลุดออกมาแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ ครับ ฟังจากเสียงตรงนี้น่าจะเป็นกิ๊บมันมัน น่าจะไม่ใช่ กิ๊บพลาสติกนะ เสียงเหมือนกิ๊บเหล็ก อืม นะเสียงน่าจะใช่กิ๊บเหล็กแหละ <laughs> ก็แนะนำก็ถ้าเป็นกิ๊บเหล็กก็เพื่อนๆก็ดึงมาตรงๆนะระวังหน่อยใช้แรงหน่อย อืม ก็เป็นกิ๊บเหล็กจริงๆด้วย นะครับเวลาถอดมากิ๊บเหล็กมันก็จะติดมา กับตัวชิ้นงานตัวนี้ทุกตัวนะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดตัว เนี่ยอันนี้ก็ถอดไปล้างได้นะครับครับต่อมาก็ เราจะทำการรื้อพรมหลังคานะสิ่งที่จะต้องถอดเนี่ย ก็จะมีอิตะขอเกี่ยวของนะเป็นน็อต อันนี้ไม่มีอะไรเพื่อนก็งัด นี่ มีน็อตนะยิงออก นะครับอันนี้เป็น เป็นแผ่นปิดเนี่ยก็หาอะไรงัดๆนะเป็นพลาสติกก็ดีจะได้ไม่เป็นรอยนะตัวนี้ นะครับงัดงัด ตัวไฟเก๋ง อันนี้มันเป็นรอยอยู่แล้วนะเพราะงั้นผมงัดเลย อืม มีน็อตสองตัวนะครับ ก็ถอดออกมานะครับตัวนี้ก็หลุดละ อันนี้อีกหนึ่งตัว นะครับแล้วก็ที่บังแดด ที่บังแดดก็มีน็อตนะ ตัวหน้า ตัวหน้าก็มีน็อตนี่โอเค ครับแล้วก็ไอ้มือโหนข้างซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันจับน็อต สองตัว เท่านี้ก็น่าจะเอาออกได้นะครับเดี๋ยวผมทำการรื้อออปชันตรงนี้ก่อน ก็ น็อตตัวไหนถ้าเพื่อนๆคิดว่าถอดแล้วจะจำไม่ได้ว่ามันติดตรงไหนเนี่ย มันใช้ตรงไหนเนี่ย เพื่อนๆถอดเสร็จเพื่อนๆก็เอาน็อตมา ยิงคารูมันไว้นะ อันนี้จะติดเสา A ด้วยหรือเปล่าก็ง่ายๆเพื่อนก็ดึงออกมาเลยนะ อืมอันนี้ไม่มีอะไรดึงง่ายกิ๊บเหล็กเหมือนกัน อืม อ่าโอเคเท่านี้ก็น่าจะดึงออกมาได้แล้ว คิดว่านะ <laughs> อันนี้ผมเพิ่งเคยรื้อเหมือนกัน นะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวเราเอาผมออก อืม ตัวพรมชิ้นมันใหญ่นะ ซีกนี้ผมว่าน่าจะติดพวงมาลัยเดี๋ยวผมจะเอาออกซีกนู้นนะ อันนี้เดี๋ยวผมกล่าวว่าผมจะดึงอันนี้ลงมาก่อนนะแล้วก็ อืม พยายามให้อีแผ่นนี้มันซุกลงมาข้างล่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะเอาออกไง ลืมถอดกิฟต์ไอ้ที่มันอุดมือโหดซี่คนขับออกสองตัว โอเคอันนี้ออกมาได้แล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆจะต้องเอาไอ้ตรงหัวพรมเนี่ยนะครับมัน ซุกลงไปหน้าเกียร์ นะแล้วก็บิดออกมานะครับแต่ข้อควรระวังอีกนิดนึงนะครับที่ผมไม่ได้ไม่รู้ นะครับก็คือตัวนี้ ตรงนี้มันจะมีกิฟ อืม กิฟเข้าไปอย่างนี้ นี่ กดเข้าไปตรง กดเข้าไปตรงช่องอย่างนี้ นะครับเนี่ย กิฟนี้ผมไม่รู้นะครับมันติดอยู่กับผม เดี๋ยวผมเอากาวยิงใหม่นะครับซีกนู้นผมดึงหลุดออกมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆถอดเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องแง้มพรมนะฮะเอานิ้วขึ้นมา ดันดันกิฟนี้ให้หลุดนะครับ เนี่ยมีกิฟข้างหลังอีกสองตัวซ่อนไว้ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ นี่กิฟด้านหลังก็ทากาวไว้ ก็ ด้านหลังก็มีคราบน้ำนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น คราบน้ำที่มันเข้ามาจากตัว ตรงไฟเบรกหรือเปล่า ไฟเบรกดวงที่สาม บนหลังคาเนี่ย เห็นก็ชอบเข้ากัน เห็นน้ำก็ชอบเข้ากันตรงนี้ ก็โอเค เท่านี้แล้วเพื่อนๆก็เอาออกมา ซักได้อย่าง สบายใจนะ เพราะดูสภาพสิ เนี่ยตรงหัวคนเข้าเนี่ยดำปีเลย เศษผงเศษผมเต็มไปหมด นะครับ ส่วนวิธีการใส่ก็คือเอาใส่เข้าไปท่าเดิมเลย นะครับ ดันดันดันขึ้นไป ยัดกิ๊บข้างหลังสองอันก่อนนะครับ ที่เหลือก็ติดไอ option ที่ถอดออกมา พวกกันสาดมือโหน ไฟเพดานอะไรพวกนี้ ส่วนตัว ไอตัว พลาสติกพวกนี้ก็มันเป็นกิ๊บอยู่แล้ว วางเล็งให้ดีแล้วก็เคาะมันก็กึบกึบกึบเข้าไปนะครับ อันนี้ประมาณนี้ครับผม วิธีการรื้อพรมหลังคา อันนี้พรมพื้น ผมซักตากไว้เมื่อวาน ตากแดดแล้วก็ตากฝนซะด้วย <laughs> นะก็ เดี๋ยวนี้ตากไว้อีกวันนึง วันนี้แดดดี น่าจะแห้งนะ